ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ หลังจากออกจากชุมทางแก่งคอยนะครับ ก็คือสถานีแก่งคอย มาได้ประมาณสัก 8-9 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงจุดที่เรียกว่าสถานีมาบกระเบานะฮะ จากจุดนี้เนี่ย เส้นทางที่ต่อไปเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาไปนะครับแบบขึ้นแบบเรียกว่าขึ้นแบบเต็มตัวนะครับ ก็คือ ขึ้นที่ราบสูงที่เป็นภาคอีสานนะครับ ก็เรียกที่ราบสูงโคราชนะครับ ต่อไปคือสถานีผาเสด็จนะครับ ชุมทางแก่งคอยเนี่ยจะแยกออกเป็น2ทางนะครับ ก็คืออีกด้านหนึ่งเนี่ยรถเขาจะไปอีกทางหนึ่งทางด้านนี้คือด้านที่ขึ้นมาทาง ไปโคราชไปนครราชสีมานะครับ ผ่าน กลางดงผ่านมวกเหล็กผ่านอะไรพวกเนี้ยครับตอนนี้จะขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็ สถานีตรงนี้คือสถานีมาบกระเบานะครับ ก็ผมจะให้ดูคลิปนี้เนี่ยจะให้ดูบรรยากาศของรถไฟที่ขึ้น อีสานไปนะครับ ลักษณะก็คือว่า เส้นทางเนี่ยตัดสมัยก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่น่าจะเป็น ร่วม100 ปีแล้วนะครับ ก็คือ ในเทคโนโลยีเนี่ยของรถไฟเนี่ยก็คือว่า ปัญหาสำคัญคือทางที่มันลาดชันสูงเนี่ยรถไฟจะไต่ไม่ได้เหมือนกับรถยนต์นะฮะ มันต้องมีเทคนิคการทำทางที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป แล้วช่วงนี้ถ้าใครสังเกตก็คือว่า รถไฟเนี่ยจะทำเวลาไม่ได้ ตามที่ต้องการนะก็คือ รถจะค่อยๆลากตัวเองเนี่ยขึ้นไปบน ทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ไต่ทางขึ้นไปเพื่อไป จุดหมายปลายทางคือไปทางนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชนะครับ ตอนนี้รถกำลังรถออกจากมาบกระเบาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเห็นทางก็คือว่าเป็นทางที่ขึ้นเขาไปนะ ค่อนข้างจะเป็นป่าเยอะ แล้วก็หลายจุดเนี่ยเขาก็มีทำเป็นองค์พระบ้าง หรือว่าบางส่วนนี้จะผ่านด้านหลังของโรงปูนซีเมนต์นะครับ ที่เราขับรถผ่านถนนมิตรภาพแล้วเห็น โรงปูนตานกอินทรี โรงปูนใหญ่ โรงปูนอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้จะผ่านด้านหลังนะครับ แล้วก็จะไปขึ้นไปที่ราบสูงเห็นภูเขาแนวภูเขาเนี่ยรถเนี่ยกำลังเคลื่อนไป ข้ามภูเขาไป ครับอย่างจุดนี้ก็คือจุดที่เกือบจะถึงสถานีผาเสด็จนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสถานีผาเสด็จครับ ถัดจากผาเสด็จไปก็จะเป็นสถานีหินลับนะครับ สถานีหินลับเนี่ยเคยเป็น ที่ที่มีการสู้รบสมัย กบฏบวรเดชนะครับ
นี่ไงพระเยอะเลย
ครับส่วนด้านนี้ก็จะมีองค์พระใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่บนยอดเนินสูงครับ รถกำลังไต่ระดับขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใช้เวลา เห็นว่า ไม่ค่อยสามารถจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะฮะก็คือค่อยๆ ไต่ความสูง ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของโรงปูนนะครับ นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรงปูนของเจ้าไหนนะครับ ก็จะเป็นส่วนโซนด้านหลัง